พูดถึงความเป็นอัจฉริยะ จะระบุตัวตนได้ก็ต่อเมื่อมีคนค้นพบความเจิดจรัสของมัน
นายนี่สุดยอดเลย มาเล่นฟุตบอลด้วยกันเถอะ
ฉันยังไม่รู้กฎฟุตบอลด้วยซ้ำ น่าเบื่อจัง
ตอนที่ฉันเจอนาย ความฝันของฉันมันก็เริ่มขึ้นแล้ว
ไอ้หมอนี่มันเป็นอัจฉริยะจริงเหรอเนี่ย
ฉันจะพิสูจน์ว่านายคือคนที่เก่งที่สุดในโลก อยู่กับฉันจนถึงที่สุดเลยนะ
มีจดหมายจากสหภาพฟุตบอลญี่ปุ่นส่งมาหาคุณหนูด้วยนะคะ
ในบรรดา สามร้อย คนที่อยู่ตรงนี้ จะถูกฉันทดลองและสร้างเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งของโลก และนี่คือสิ่งก่อสร้างเพื่อการนั้น Blue Lock
มาลุยกันเลยนะงี้
Yes boss
จากทีม Z อิซากิโยอิจิ ฉันคือคนที่จะเอาชนะพวกนาย จงขับเคี่ยวกันซะ เจ้าพวกเพชรดิบอัจฉริยะ
ฉันเป็นฝ่ายชนะ ดีเอ็นแล้ว
ฉันอาจจะสนุกสุดๆอยู่ก็ได้
นางิ นี่นาย
เรโอ ฉันจะลองดูนะ
พวกนายน่ะยังไม่เคยเห็นว่าอัจฉริยะตัวจริงเป็นยังไง